หลักแนวคิดทฤษฎีใหม่นะครับโคกหนองนาโมเดลก็คือหลักทฤษฎี9ขั้นเนาะ แล้วก็ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างสูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วก็ในหัวนำเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
สวัสดีครับ ยินดีสู่ช่องฮิม-ดง Channel มื้อนี้นักศึกษากศนนะครับ มาเรียนรู้ที่สวนพรเจริญนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปพบกับ ประธานโคกหนองนาอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับท่านชัดชัยชัยโยธา และก็ประธานหลาย ๆ เครือข่ายเรื่องกิจกรรมมื้อนี้โคกหนองนามีประโยชน์จังไดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงเชียรครับแล้วก็แฟนๆรายการที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พามาเยี่ยมมาชมแปลงโคกหนองนา พรเจริญฟาร์มเนาะนะครับก็เป็นแปลงของนาศูนย์เรียนรู้ ของ เอิ้นว่า แนวปรัชญาตามเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเฮาครับนะครับซึ่งได้ แนวเอาแนวคิด หลักความพออยู่พอกินนะครับพอประมาณ คือหลักส่วนใหญ่ก็คือการเฮ็ดเกษตรแบบพึ่งตนเองพึ่งพาเจ้าของมื้อนี้ทั้ง นักศึกษากศน.อำเภออุทุมพรพิสัยครับก็ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ แปลงโคกหนองนาแล้วก็ แปลงเรื่องกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษเฮาแล้วก็เรื่องของการ ขายต้นไม้เกิดว่าขายคาร์บอนเครดิตเนาะนะครับซึ่งมื้อนี้เพิ่นอยู่กับเฮาเมิดมื้อครับนะครับ เพิ่นขายจังไหนเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับก็สิมีการ เรียนแล้วก็ปฏิบัติ เพิ่นว่าเรียนรู้โดยการปฏิบัติก็คือสอนไปนำแล้วก็ให้ปฏิบัติไปนำนะครับซึ่งก็เป็นหลักสำคัญ ในการถ่ายทอดความรู้ก็คือรู้แล้วทำนะครับอันที่สำคัญก็คือเพิ่นว่าหลักแนวคิดทฤษฎีใหม่ นะครับโคกหนองนาโมเดลก็คือหลักทฤษฎี9ขั้นเนาะ แล้วก็ปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างรวมทั้ง การปลูกต้นไม้หลายระดับ สูงกลางต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วก็ในหัวนำ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในภาวะเศรษฐกิจ นะครับที่บ่ค่อยดีรวมทั้งการพึ่งตนเองเป็นหลักนะครับคือเขามี อาหารก็ไปเอิ้นว่าเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารถ้าบ่มีเงินแต่ว่ามีอาหารมีข้าวมีปลาหน้าน้ำ ก็เฮ็ดให้อยู่ได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็หลักสำคัญของการ เฮ็ดนะครับ หน้านี่เอิ้นว่าเฮ็ดแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือ ดินน้ำป่านะครับ แล้วก็อากาศ ดินก็คือต้องเรียนรู้ฐานรากแม่ธรณี ก็คือเรียนรู้เรื่องดินครับนะครับ ดินน้ำคือการเฮ็ดเกษตรจำเป็นต้องมีน้ำเนาะถ้าบ่มีน้ำนี่อยู่บ่ได้นะครับฉะนั้นโคกหนองนาก็เลยจำเป็นต้องมีการขุดสระเพื่อเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับ แล้วก็ดินน้ำป่าคือเราปลูกป่าเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์นะครับเรียกว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างรวมทั้งอากาศครับโชคดีที่ประเทศไทยเรามีอากาศ อากาศแดดก็ถือว่าเป็นความโชคดี เพราะว่าต้นไม้เพิ่นสังเคราะห์นะครับ อาหารโดยการใส่แดดนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะเดี๋ยววันนี้ตลอดทั้งมื้อครับลุงเชียรก็จะอยู่กับเราเก็บเกี่ยวบรรยากาศเครือข่ายเพราะมื้อนี้เป็นการเตรียมงานมื้อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็สิเดินทางมาปลูกกาแฟนะครับ ในแปลงของพรเจริญฟาร์มนะครับฉะนั้นพี่น้องเครือข่ายทั้ง100กว่าท่านที่เป็นสมาชิกก็เชิญชวนมาร่วมนะครับเอิ้นว่าเฮ็ดเกษตร แล้วก็เฮ็ดพืชได้หลายอย่างปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับอยู่นี่ก็มีพืชน้ำก็คือกล้วยครับนะครับใส่กล้วยเนาะน้ำแล้วก็มีผักนะครับผักป่าหน้าน้ำปลูกไว้กินเจ้าของนะครับขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวนี่บ่ต้องซื้อเพราะเฮาได้ใช้ตลอดอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวลุงเชียรพาเลาะพาย่างเนาะนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจักหน่อยเวทีเริ่มพร้อมเฮาก็สิได้เข้าสู่เวทีกันครับผม
ครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับขอบคุณครับ